น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับ วันนี้เรามีพลังงานทางเลือกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรอก ดี ซี ที่น้องๆหนูๆตามหากันนะครับนะ บอกเลยว่า สภาพนี่คือแบบมือหนึ่งอะอะคือมือหนึ่งเลย เออ แต่ว่าขายในราคาแบบมือสอง ราคามือหนึ่งจริงๆอะมันอยู่ประมาณสักเอ่อสองหมื่นประมาณสองหมื่นบางร้านก็ขายอยู่หมื่นหมื่นแปดเก้าร้อยหมื่นเก้าอย่างเงี้ยสองหมื่นอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ นะ แต่ว่าดูก่อนนี่สภาพไม่มีริ้วรอยนะทุกคนลูกค้าจ๋า spool เป็น เอ็ม จี แอล นะนะครับเห็นไหมไม่มีริ้วรอยนะครับ บอกเลยว่าสภาพนี้แบบ อื้อหือเนียนกริบอะครับ เนียนจริงๆ ประกันยังอยู่อุปกรณ์ในกล่องนี้แบบครบครันนะ ถุงเห็นไหม ไดแกรมใบประกงประกันครบทุกอย่างนะครับ ก็คือบอกเลยว่า รอกมือหนึ่งอะพูดไปก็ไม่เชื่ออีกเออ รอกมือหนึ่งอะพูดง่ายๆว่ารอกมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่ามาก เอาไปเลยที่น้าเบียร์เปิดไว้ที่หมื่นหกห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าไหวเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันได้นะครับ ราคาพร้อมพร้อมจะลดให้ลูกค้าอยู่แล้วไหวเท่าไหร่มาคุยกันได้นะ เราอยากขายไม่ใช่อะไรอยากได้เงินนะ นะครับ
หมุนซ้าย
อยากได้เงินเราอยากขายหมุนซ้ายเออใช่หมุนซ้ายตัวนี้หมุนซ้ายเป็น เอ็กซ์ จี นะครับ เอ็กซ์ จี เนี่ยมันจะรอบ
แปด
เจ็ดไม่ใช่อ่าปกติเข้าใจกันคือรอบแปดนั่นแหละ แต่ว่าตัวถ้าเป็นตัว ดี ซี มันจะเป็นเจ็ด เจ็ดจุดแปดถ้าจำไม่ผิดนะ เจ็ดจุดแปด มันก็ตีเป็นรอบแปดนั่นแหละนะครับ เป็น เอ็กซ์ จี เป็นรอบสูง ก็คือรอกตัวนี้ไว้เล่นพวกงานชะโดโดยตรงเลยนะครับ งานชะโดงานหนักงานเขื่อนเลย โดยตรงเลยนะครับ ถ้าสนใจนะตีแล้ววีดแน่นอนครับ แล้วถามว่า ดี ซี skip ได้ไหม ถ้าฝีมือคุณมีพอ skip ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว รอกอะไรก็ skip ได้ครับ แนะนำเลยครับ ถ้าตัวนี้นะสนใจนะ ทักมาด่วนๆเลย สภาพเนียนมาก เนียนมากจริงๆ กริบเลยอะกริบเลยอะกริบทุกจุดนะครับ ตัวนี้บอกเลย